โรงเรียนองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ ยี่สิบ สวนป่าเทพสถิต สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต สาม ภายใต้บริหารงานของนายจตุพล มนสุวรรณศรีพร้อมด้วยคณะครูบุคลากรและนักเรียน ได้ดำเนินงานตามโครงการสุขาดีมีความสุขของกระทรวงศึกษาธิการ ได้ทำการปรับปรุงซ่อมแซมห้องน้ำตามแนวทาง ห้า สอได้แก่ สะอาด สะดวก สบาย ถูกสุขลักษณะและสวยงาม หวังเป็นอย่างยิ่งว่าโครงการสุขาดีมีความสุข จะเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริม ให้นักเรียนของเรามีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี พร้อมทั้งสามารถนำไปต่อยอด นำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน และใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีคุณภาพ
หลังจากที่ใช้ห้องน้ำใหม่รู้สึกมีความสุขและสบายมากขึ้นครับ ขอบคุณครับ
หลังจากที่ห้องน้ำปรับเปลี่ยนใหม่ หนูรู้สึกว่ามันน่าใช้มากขึ้นค่ะ
สุขาดีมีความสุข